ไปขายลำไยมาค่ะพี่น้องจ๋า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต้าวลูกตาล channel จ้าได้อีหยังค่ะถุงมาพี่น้อง ฮ้องเอฟเอฟอยู่ แม่นกบหรือแม่นเขียดพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งกันดูพุ่นนะพี่น้องจ้า กับอีซวยค่ะ
เรื่องที่สิตายเอง
มาเด้อ ผู้ใดอยากได้ไปเฮ็ดหยังกินก็ได้ พี่น้องเอ้ย มาหามันเห็นยามมื้อค่ำ มันหาบ่เบิดจ้ะ มันเอาได้เท่าที่เอาได้จ้ะ เอานี่ค่ะพี่น้องจ้า คนดวงดีไปกี่กับพ้อเห็ด เพิ่นว่า เอ้ย สะออน อ่อนซ้อน อ่อนซ้อนเนาะ ข้างล่างที่ไปเก็บ
เลือดไหล เอาให้ยายนางอันที่เก็บไว้ใหม่แห่งดอกงาม
เฮ้ย บ่เป็นหยัง แบ่งเพิ่นไปกิน
เออ ก็สาธุ อนุโมทนา
เราสิไปตำแจ่วให้อีตากิน แบ่งให้เพิ่นไปถุงนึงค่ะพี่น้องจ๋า แกงนึงละ บ่แม่นถุง อันบ่แม่นน้อยๆดอกพี่น้อง แกงนึงเลยละจ้ะ แบ่งไปให้เพิ่น เพราะว่าเพิ่นมายามค่ำเพิ่นมาเห็นพอดีก็ เพิ่นว่า โอ้โห เพิ่นบ่เห็นหุง เพิ่นไปเห็นพวกเตยเก็บพอดีค่ะ นี่เบิ่งดูพี่น้องอยู่ กับอีซวยฮ้องเอฟเอฟอยู่พี่น้อง เทิงห่วงบักลำไย เทิงห่วงเห็ด แต่พี่น้องคิดเบิ่งดูสนะ เบิ่งดู โอ้ย อยากให้พี่น้องมาเห็นนำเอ้ย แต่ว่าถ้าเฮาเห็นแต่เว้นๆสิไคแน่เนาะ เอาทางเลี้ยงสวยๆดูสวย
เฮาก็ออกไป เฮาก็ยังอันนั้นอยู่เด้ อันนั้นยังบอกว่า
ดูพี่น้องเบิ่ง
เจ้าของถามว่าบักจ้อยเห็นเห็ดอยู่ไสแม่นบ่
อันสร้างจ้อยเห็นน่ะ สร้างจ้อยเห็นเห็ดเผิ่ง เห็ดเผิ่งใหญ่ เห็ดเผิ่งปวกตาบ
ปวกตาบ
เห็ดเผิ่งสั้น เห็ดปวกตาบใหญ่พี่น้องเอ้ย แต่ว่าอันบัดนี้เตยก็เลยบ่รู้ว่ามันขึ้นอยู่ไสเนาะ เตยก็เลยย่างเลาะไปพี่น้อง เตยไปเห็นเป็น อันเตยไปเห็นซ้อน นี่แหมพี่น้อง ซ้อนนำโชคอีหลี พี่น้อง ซ้อนนำโชคเตยอีหลีพี่น้องเอ้ย ช้อนนำโชคจ้ะ เตยเห็นมันขวมอยู่จังซี่ล่ะ เตยอันอยู่อันข้างกองดิน เตยก็เลยเก็บขึ้นมาพี่น้อง เก็บขึ้นมาแล้วบัดนี้ตอนก้มไปเก็บน่ะก็เลยเหลียวเบิ่ง เอ้า ซ้อนเด็กน้อยนักเรียนกินข้าวแล้วคือเอาซ้อนมาถิ่ม คือสิโยนถิ่มโลดเนาะเนี่ยเนาะ พะนะ จ่มเด่นน่ะพี่น้อง จ่มอยู่ผู้เดียวพี่น้องจ๋า ซ้อนนำโชคเตย เบิ่งดู เดี๋ยวซ้อนตัวคันนี้แหละพี่น้อง ตักค่ะ งัดขึ้นเลยพี่น้อง เบิ่งดูพอ โทรหาอีซวย อีซวยค้าขายบักลำไยบ่ได้มาบัดเนี่ย พอมันว่างแล้ว มันฟ้าวมาหาเตยพี่น้องเอ้ย เบิ่ง จักมันสิขึ้นแต่เหิง ดอกแก่มันเตยก็จะเอามาเฮ็ดเป็นหัวเชื้อมันเนาะ เป็นเชื้อมันเนาะ ถิ่มใส่ต้นไม้ต้นไหลไปพี่น้องเอ้ย นี่ล่ะ โอ้ย ดวงดีคัก ขอบคุณเทวดาฟ้าดินที่
ไว้เก็บเห็ดเบี้ย
หมัวบอกว่านี่กินได้อยู่ ยายนุ้ย เออ ยายนุ้ยบอกว่ากินได้อยู่ แต่ว่ามันบ่แซ่บแล้วว่า พวกเตยเลยบ่ได้กินจ้ะ ก็เลย โชคดีมื้อนี้ได้เห็ดปวก เขาเอิ้นเห็ดปวก อันบ้านพวกเตยเอิ้นนี่เห็ดปวกจิกจ้ะ เห็ดปวกดำๆเนี่ย เห็ดปวกจิกจ้า โอ้ย สะออนสะออน หาบ่ดีเด้อพี่น้อง เพราะว่ามันค่ำก่อนเนาะ โอ้ เสียดาย แต่ว่าคือไปตัดไปใหม่แต่หึ ไปตัดไปอีกบ่เนาะ สวยไปแต่ยามคืนสะเปียง ไปไต่มันสิพ้อบ่หือพี่น้องจ๋า สะออนสะออนเห็ดสะออนเห็ดจ้ะ อันตอนเห็นแรกๆน่ะ ว่าสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง มันค่ำ มันเป็นมืดๆแล้วก็เลย เทิงฟ้าวพร้อมเนาะพี่น้อง ก็เลยบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งจ้ะ เลยบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง โอ้ โคตรเสียดายเลย อยากให้พี่น้องเห็นตอนนั้น มันเป็นพืดเป็นพืดอยู่เนาะ รูปก็บ่ได้ถ่ายแหม เอ้า จั่งใด๋ค่อยลืมถ่ายฮอดรูปติ บ่แม่นหยังดอกพี่น้อง ย้านคนมาเห็น <laughs> เลยฟ้าวจ้ะ ย้านคนมาเห็นเลยฟ้าวพี่น้อง อุ้ย เอาเบิ่งดูล่ะ เบิ่งดูล่ะ เบิ่งดูล่ะ ป๊าด เดี๋ยวล้างแล้วสิถ่ายรูปงามๆให้พี่น้องเบิ่ง เบย อันนี้บ่ทันได้ล้างเนาะพี่น้อง ตอนนั้นที่เก็บให้เพิ่นดอกอัน ให้เพิ่นเอาไปแกงนำน่ะ แฮ่งมีแต่ดอกงามๆพี่น้อง อันนี้มันมีดอกแก่ ดอกแก่ปนมานำค่ะเนี่ยค่ะ ดอกเฒ่าๆพวกนี้ จั่งซี้พี่น้อง เพราะว่าเตยสิเอามาเฮ็ดอัน เตยสิเอามาเฮ็ดเป็นน้ำเชื้อมันจ้ะ เฮ็ดเป็นเชื้อเห็ดเนาะ อันดอกใดแก่ๆ จั่งซี้พี่น้อง เนี่ย เตยสิเอามาขยี้ขยี้แล้วก็ฝังใส่เหง้าไม้ไว้โลด โอ้ กะละมังหนึ่ง มาเด้อจ้าพี่น้องจ้า ผู้ใดก็ได้ อ่อนซ้อน บ้านพี่น้องเอิ้นเห็ดปวกหยังแหน่จ้า เอิ้นคือกันกับทั้งบ้านเตยบ่ เบิ่งดู อันยายนั่นลาวเอิ้นเห็ดหยังเหรอ เห็ดปวกเหรอ
ปวกจิก
เห็ดปวกจิก เห็ดปวกจิกจ้ะ เห็ดปวกจิก เห็ดปวกน้อย โอ้ย บ่แม่นเห็ดปวกน้อย เห็ดปวกจิก เห็ดปวกดำจ้ะ
ปวกตับ เห็ดปวกจิก
บ่ บ่แม่นปวกตับ อันนี้เห็ดปวกจิกพี่น้องจ้ะ เบิ่งดูล่ะ
เอาซึ่งเขามีเน็ตซึ่ง
เอา เชื่อมต่อใหม่สิคะคุณ
มันเป็นจั่งใดของโทรศัพท์มันสิเฮ็ดอยู่ที่นี่
เบิ่งดูล่ะ ป๊าด พี่น้อง นี่มีแต่รุ่นนี้ล่ะเก็บให้เพิ่นเมื่อกี้น่ะ ว่าค่ำน่ะพี่น้องจ๋า เพราะว่ามันค่ำเนาะ ก็เลยเพิ่นมาค่ำ มันอยู่เทิงหมู่เนาะ ก็เลยหยุมเทิงๆให้เพิ่นจ้ะ มีแต่รุ่นนี้ สะออนสะออนมอย พอได้จิ้มได้แคะค่ะ เห็ด บ่ได้ไปไกลนำหมู่พี่น้อง เพิ่นก็สิรู้ตนซาดแล้วเนาะ เห็ดละงอกละโงกก็บ่ได้ไปเก็บนำหมู่
ถ้าเขาขายลำไย ถ้าท่านลูกค้า เขาขายได้ขายหมดเนี่ย เดี๋ยวสักนิด บ่ได้ท่านลูกค้า แต่เพิ่นก็เลยสั่งเอง
ลูกค้าสั่งเอง
บ่รู้
โอ้ คลิปนี้ฝากถึงลูกค้า อันลูกค้าบักลำไยนำเด้อจ้ะ ไปขายลำไย ขาไปเก็บแต่เห็ดกันแล้วบัดนี้อันลูกค้าไปสั่งเอาลำไยเอาเองแล้วเอาเงินวางไว้ให้ขอบคุณหลายๆค่ะบ่รู้ว่าเพิ่นเอาไปเท่าไหร่ก็ซ้ำเพิ่นวางเงินไว้ให้อยู่
อันเป็นลูกค้าที่คิดว่าเป็นลูกค้าที่ดีเบิดเลย ยังบ่เลือกที่สิว่าอันบ่เห็นแม่ค้าแล้วบ่กล้าเอา
เออ
สั่งเองเอาเองรุ่นอันแม่ค้ารุ่นนี้
มาตรฐานนี่เลยพี่น้องเอ้ย
เออนั่งปั่นคือกันขายเองปั่นเองรถเอาเราก็เงินวางไว้
พี่น้องโอ้ข้อยอยากให้พี่น้องเห็นตอนนั้น แต่เห็นแรกๆอัน ก็ถึงย้านคนมาเห็นเนาะพี่น้องเนาะมันอยู่อั่น ข้างโรงเรียนลูกตาลแหมจ้ะอยู่โรงเรียนลูกตาลแล้วบัดนี้คนก็แฮ่งออกกำลังกายหลายบัดทีเนี่ย พี่น้องเอ้ยย้านเพิ่นเห็นเจ้าของ <laughs> เฮ้ย เลือกที่สิเงียบกิ๊บเลยพี่น้องเอ้ยเก็บเห็ดอ่ะ สวยเบิ่ง เดี๋ยวสิได้ล้างพี่น้อง ล้างก่อนเขาก็จะค่อยมาเบิ่งกันเนาะจ้ะ ไปค่ะล้างขอตัวล้างเห็ดก่อนพี่น้องจ๋า เอาค่ะ มาดู ผลงานที่เราเก็บ ไปขายลำไยแล้วเขาแวะ ย่างเลาะเบิ่งเห็ดนำได้เห็ดมาพร้อม ตัด ขาตัดหยังเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวก็ล้างเรียบร้อยแล้วจ้ะ ล้างทำความสะอาดสามน้ำพร้อม ประกอบอาหารจะไปนะแต่ว่าบ่รู้ว่าสิเฮ็ดอิหยังกิน เอาไว้ก่อนเนาะพี่น้อง แต่ว่าอยากกินหมกแล้วว่าหลายกว่า นี่พี่น้อง หาแบบฟ้าวๆไหมจ้ะเพราะว่า มันค่ำเนาะ ไปจอดขายบักลำไยแล้วก็เลยย่างเลาะหาเบิ่งซื่อๆพี่น้อง บัดสิออกอีหลีบ่นี่แหม จ้ะ อันบ้านพี่น้องเอิ้นเห็ดปวกหยังจ้ะบ้านเตยเอิ้นเห็ดปวกจิกปวกจิกหรือปวกดำเนี่ยเตยเอิ้น <laughs> นะคะ ป๊าด เห็นบ่พี่น้อง โอ้ย นี่จ้ะ ป๊าด ล้างแล้วก็ว่าดอกใหญ่อยู่เด้อเนาะพี่น้องเนาะ ปื๊ด โอ้เห็ดปืดแห้งๆก่อนพี่น้อง ครั้งแรกกับการเก็บอันเห็ดที่ได้ดอก ตูมๆเยอะขนาดนี้พี่น้องจ๋าเพราะว่าปีที่แล้วติไปเก็บ เจก็ได้แต่ดอกบานๆเฒ่าๆมาแค่บ่กี่อัน นั้นนะพี่น้อง ก็ขออภัยจ้ะ โอ้โหพี่น้องจ๋าเบิ่ง ป๊าด อันนี้อยู่ทางพุ้นนะพี่น้อง อยู่ทางฝั่งหม่องเตยไปขายอันลำไยกับอีสวยหว่างแลงนะคะ ไปขายหว่างตอนแลงเลยจ้ะ นี่ อยู่อันทางโรงเรียนจ้ะ โรงเรียนน้องลูกตาลนะจ้ะ พี่น้องจ๋า นี่แหละ เอาค่ะ สรุปแล้ววันนี้ จะได้กินแกงเห็ดหรือว่าจะกินหมกเห็ดดีพี่น้อง เอา ผู้ใดมีเมนูเด็ด คอมเมนต์เข้ามาจ้ะ ใครมีเมนูเด็ด คอมเมนต์เข้ามาค่ะ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องจ๋า จั่งค่อยพบกันคลิปใหม่เนาะ ขอบคุณ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC หล่าอุ๋งอิ๋ง FC พ่อคำมอด FC ของศิลปินทุกท่านในทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ อยู่ดีสำบายร่ำรวยเงินทอง สู่ผู้สู่คนค่ะ ผู้ใดอยากกินแกงหยิบมาเด้อพี่น้องเด้อ กลางทุ่งนาคำมอสจ้า สวัสดีจ้า